อะไรนะขาว
ถ่ายนิดเดียวพอสิ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมนะครับ วันนี้บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับอยู่ที่หุบเขานะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับอำเภอเชียงดาวท่านผู้ชม ก็พอดีมีงานบวชเณรที่สำนักสงฆ์ที่นี่นะครับ ท่านพระครูก็เลยชวนผมและพี่ๆมานะครับ เพราะว่าพี่ๆข้างหลังนะครับ มี ลูกของพี่ชายเขาจะบวชเณรด้วยนะครับ ก็เลยได้มาด้วยกันเนาะท่านผู้ชมตอนนี้อยู่ที่หุบเขานะครับ หมู่บ้าน ตำบลเมืองคองนะครับท่านผู้ชมเมืองคองแล้วก็ข้างในหุบเขานี่ก็จะมีหมู่บ้านอยู่นะครับ ผมแล้วก็ตอนนี้แวะพักรถอยู่นะครับ เพราะว่าข้ามภูเขามาตั้งแต่เชียงดาวแล้วก็เพิ่งลงมาที่หมู่บ้านนี้เนาะเดี๋ยวมาดูนะครับว่ารอบๆบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับ ผม นี่ฮะท่านผู้ชมเป็นหมู่บ้านที่ผมดูแล้วนะครับไม่มีสายส่งของการไฟฟ้าเลยน่าจะไม่มีไฟฟ้าใช้น่าจะใช้แบต นี่นะครับ น้องควายน้องควาย อย่าไปใกล้มันนะมันจะชนเอานะ ควายนะครับนี่ชาวบ้านนะครับ ก็กำลังไล่ควายไปเนาะจะมีคุณป้านะครับ นี่นะครับ บรรยากาศข้างบนเป็นหุบเขาสูงนะท่านผู้ชม สวยงามนะที่นี่นะครับ ผมเป็นเหมือนอย่างธรรมชาติแล้วก็จะมีลำธารอยู่ใกล้ๆนะฮะท่านผู้ชม ซึ่ง คาดว่าน่าจะไหลทั้งปีนะท่านผู้ชมตรงนี้เป็นลำธารเนาะ นะเห็นไหมครับ นะครับ ผม
อันตรงไม่ไปถ่ายตรง
พี่ไหนไก่อะ ไปแล้วบอก นี่หลานสองคนจะบวชนะครับ ผมมีสำนักสงฆ์อยู่ต้องข้ามขึ้นไปอีกตอนนี้พักรถอยู่เนาะธรรมชาติสวยงามมากฮะท่านผู้ชม น้ำไหลทั้งปีนะครับ ผมน้ำไหลทั้งปีเลยนะครับ ผม วันนี้ผมไม่ได้อยู่สุรินทร์ไม่ได้อยู่ที่บ้านสวนเกือบ10 วันนะครับ ชุดนี้นะท่านผู้ชม นะฮะ <laughs> นี่พี่ชายนะครับท่านผู้ชม ผมมาด้วย Ford Everest นะครับ ขึ้นเขาสบายเลยท่านผู้ชมนะครับ ผมแล้วก็นั้นพี่สาวนะครับ <laughs> นะครับ ท่านเป็นครูทั้งสองคนนะครับ ผม โอ้ ธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมธรรมชาติสวยงามมากนะ อันนี้เป็นคอกวัวที่ใหญ่มากนะท่านผู้ชม ดูโซนนู้นนะครับ วงล้อมด้วยคอกแล้วมาดูวัวกี่ตัวนะท่านผู้ชม วัวนะครับ10 กว่าตัวเลยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ยังน่าเขาน่าจะไม่ปล่อยออกเนาะเพราะว่าให้กินอยู่แถวตามนี้นะท่านผู้ชมเนาะครับ นะวัวนะ ครับหุบเขานะครับ ล้อมรอบด้วยหุบเขานะครับ ผม ตำบลเมืองคองนะท่านผู้ชมตำบลเมืองคองนะครับผม นะ โอเคนะเดี๋ยวไปต่อนะครับเดี๋ยวเจอกัน เรื่อยๆนะครับผมอยู่นี่นานนะท่านผู้ชมโอเคนะครับผม นี่ก็นะครับผมชาวบ้านนะครับผมถามข้อมูลนะ
เวลาฝนตก ตกมาน้ำไหลบ่เนี่ยค่ะ
อะไรก็
อ๋อ
ไม่เห็นมีเสาไฟลุงเขาใช้ไฟฟ้าหรือเปล่าครับ
มีไฟใช้ไหมครับไฟฟ้า
แบตเตอรี่เหรอครับ
แบตแสงอาทิตย์โซลาร์
อ๋อแสงอาทิตย์
อ๋อโซลาร์เซลล์
เซลล์ อ๋อมีโซลาร์เซลล์อยู่
ผมว่า ครับผมโซลาร์เซลล์เนาะที่นี่ท่านผู้ชมก็ใช้โซลาร์เซลล์นะครับ
มี ทุกบ้านบอกครับ
ครับ
มีทุกหลังคาเรือน
อ๋อ ขอไปดูได้ไหมลุง ขอไปดู
บ้านลุงอยู่
บ้านลุงอยู่ทางไหนครับ
อยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆหลัง
อยู่ใกล้ๆนะ
อ๋อ
อยากไปดูว่าเขาติดยังไงอ่ะที่เนี่ยครับ
วัวก็ปล่อยอย่างนี้เลยบ่ลุง ปล่อยมันกิน
อ๋อ
ช่วงนี้ก็
เดี๋ยวมันก็กลับมาเองนะ
ร้อนๆหน่อยนะครับ
มาคนเดียว
เออเอามาปล่อย
ชมก็เห็นตรงนี้จะเป็นสะพานสวยงามนะสวยงามมากเลยนะฮะ แล้วก็มีลำธารรอบๆนะท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ เขาก็จะทำสะพานข้ามไปที่สวนของเขาที่นาของเขานะครับท่านผู้ชม ก็มีสะพานเนาะ ขอเข้าไปดูโซลาร์เซลล์หน่อยได้ไหมครับลุง ครับผม ขออนุญาตท่านลุงนะครับท่านผู้ชม มีน้องหมา ระวังระวังน้องหมาน้องหมากัดไหมครับนี่ อ๋อไม่กัดน้องหมาหลายตัวเลยนะครับ <laughs> นี่กล้วยไม้กล้วยไม้นะครับ นี่ครับบ้านคุณลุงนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศน่าอยู่เลยนะครับ น้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไร ทักทายแขกนะ น้องหมาทักทายแขก นะครับนี่ ใครมาติดให้ หรือเราซื้อมาติด
อบตมา
อ๋ออบตมาติดให้ใช่ไหมครับโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูสเปคแผงกันหน่อยนะครับเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ นะครับผม <coughs> นะครับรู้สึกว่าจะ ท่านบอกว่าอบตทางนี้มาติดให้เนาะเดี๋ยวดูสเปคแผงตรงนี้120วัตต์ท่านผู้ชม นะครับ120วัตต์ 7.5 แอมป์นะครับ 7.0 แอมป์ก็คือแอมป์ช็อตน่าจะประมาณนี้เนาะท่านผู้ชม นะครับนี่สเปคมา แต่ว่าเป็น amorphous แน่ๆนะครับท่านผู้ชม นะครับอุ้ยมันจะช็อต นะฮะ นะครับนานแล้วนะครับ โอ้ไม่ใช่นะท่านผู้ชมเป็นแผงปกตินะครับถ้า amorphous จะเป็นกระจกนะครับผมนี่ นะครับเดี๋ยวให้ดูข้างบน นะครับ นี่ท่านผู้ชมโอเคเนาะ ก็คือ มีทางอบตเขามาติดให้นะครับนะฮะท่านผู้ชมก็โซนนี้นะครับก็จะใช้โซลาร์เซลล์เกือบทุกบ้านนะท่านผู้ชมเห็นไหม โซลาร์เซลล์นะครับผมก็ แผงค่อนข้างมีฝุ่นเยอะเนาะว่าจะแนะนำลุงท่านให้เช็ดแต่ท่านก็ไม่อยู่แล้วแต่ว่าก็คงจะใช้งานได้อยู่เรื่อยๆตลอดแหละครับผมเพราะว่าไม่เห็นไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเนาะท่านผู้ชมโอเคนะครับผมนี่ มีสวนผักท่านผู้ชมโอ้โหต้นมะละกอยักษ์ นะฮะ ต้นมะละกอยักษ์นะครับผมนี่ โอ้ยสวยงามมากต้นผักชีนะครับ ผักชี นะครับก็มีสวนผักแล้วก็ดูโซนฟืน ในชมโซนฟืนนะครับ นี่ ก็คือท่านจะ สังเกตดูว่าจะ เตรียมไว้ตลอดนะครับเพื่อที่จะใช้ในการหุงข้าวหุงปลานะท่านผู้ชมนะครับมีโซนฟืนนะครับผมสวยงามมากธรรมชาติท่านผู้ชมล้อมรอบด้วยหุบเขานะครับ ใน นะครับผมอยู่ที่อำเภอเชียงดาวนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับอยู่ตำบลน้ำตำบลเมืองคองนะครับตำบลเมืองคองเนาะ นะครับ นะท่านผู้ชมก็ขอบคุณนะครับสำหรับทุกการติดตามนะครับท่านผู้ชมบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนเนาะท่านผู้ชมวันนี้เดี๋ยวต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวจะดูในคลิปต่อไปในวันต่อไปเนาะวันนี้เดี๋ยวมาเก็บภาพระหว่างการเดินทางระหว่างแวะพักที่หมู่บ้านเนี่ยหมู่บ้านอะไรผมจำไม่ได้มีท่านลุงท่านก็บอกอยู่นะครับบรรยากาศรอบๆนะท่านผู้ชมนะครับ ล้อมรอบด้วยหุบเขานะครับแล้วก็มีหมู่บ้านนะครับช่วงนี้มีควัน คือควันพิษแท้ๆเลยผมขับรถมานะครับมีไฟไหม้อยู่ระหว่างทางตลอดนะครับอยู่บนภูเขาแล้วก็ทำให้ควันนี้ปกคลุมไปทั่วอำเภอเชียงดาวนะท่านผู้ชมคือต้นเหตุก็คือไฟไหม้ข้างบนนี่เองแล้วมัน ปกคลุมไปนี่สังเกตว่าควันเห็นไหมมันไม่ใช่หมอกนะครับเป็นควันนะท่านผู้ชมก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับท่านผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
อันนี้ไม่สวยเลยอ่ะโอ้พี่มันเอาอาดิดาสดีกว่าของนี่เป็นดูอาดิดาสอ่ะ มันใหญ่ไหม